ลานช้างทั้งฝั่งสปป.ลาวแล้วก็ฝั่งอาณาจักรโคตรบูนะฮะ ก็
วันเสาร์ค่ะ
อ่าพี่กันวันอาทิตย์
ได้เลยครับ ปักรักษาแล้วมหัศจรรย์กว่านั้นอีกคือ ประตูทาง เลี้ยงสบายสบายอาจารย์เลยบอกที่มาคือ วิธีการว่าทำไมต้องมานครพนมจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่เลี้ยงสบายสบายอาจารย์เลยบอกที่มาคือ
Tampo ye khaju chu itra brin thai. Te prai isa khu te nu kwa shupa. Tem prai chu itra mane karini chu trai. Pati etre ka o de ka karini ko prai itra.
โก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคา เที่ยวแห่งประเทศไทยได้เป็นผู้ที่เชิญมา
แสดงว่าเรามีบุญร่วมกัน
อันนี้ก็จะเป็นหมากเบงนะครับ เป็นลักษณะของหมากเบง แล้วก็เป็นพุ่มบายสีที่เขามาบูชา ลม มา